FM 105 Smile Thailand
เราต่อสายไปควันพิษกทมฝุ่นนะครับ แต่ว่าดูภาพรวมๆ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่เดือดร้อนสิ เพราะเป็นนักปั่น นักขี่จักรยาน อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ สวัสดีครับ อาจารย์สมชัยครับ
ครับคุณวัฒนพงศ์รู้ใจมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เห็นไหม ว่านักปั่นเดือดร้อนใช่ไหม นักปั่นจักรยานอาจารย์เลยไม่ได้ขี่อาจารย์ทำยังไงล่ะครับ
คือช่วงเช้าเนี่ยไม่ได้ขี่น่าจะติดต่อกันตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
เออเห็นไหมเห็นไหม
นะครับ ก็เป็นวันที่ 3แล้วที่เรียกว่าเราไม่อยากที่ออกไปนะ เพราะว่าการปั่นจักรยานเนี่ย
มันไม่ไหว อืม
มันใช้แรงแล้วก็ต้องหายใจหนักกว่าปกติ
หายใจเยอะ ใช่เลย
นะครับ
อืม
พอหายใจหนักเนี่ยแล้วสมมตินะครับว่าเราจะต้องสวมหน้ากากเนี่ยเราหายใจไม่ทัน
อืม ใช่
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ถ้าเราไม่สวมหน้ากากเนี่ย
มันก็ยิ่งแย่ใหญ่
ลูกหลานเขาก็บอกว่า เนี่ย น่าจะหนักกว่าคนซึ่งไม่ปั่นนะ
ใช่ <laughs> ใช่อาจารย์จริงเลย เพราะว่าเราหายใจแล้วอากาศมันแย่เรายิ่งแย่กับสุขภาพเรา ที่จะใส่หน้ากากก็อย่างที่บอกว่าเราจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่หายใจออกมาเนี่ยกลับเข้าไป มันก็ไม่ดีกับการปั่นจักรยานอีกอาจารย์
ครับมันไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์เป็นอนุภาคขนาดเล็ก
อืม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 
ซึ่งมันจะเข้าไปสะสม
อันนี้ฝุ่น
ทำให้ปอดของเราเนี่ย
ใช่
แย่
ใช่ใช่ใช่
อาจจะเป็นพังผืดอาจจะเป็นมะเร็ง
ใช่ ครับ
อาจจะเป็นโรคร้ายในอนาคต
อืมอืมอืม
เพราะนั้นแทนที่จะอยู่กันนานๆเนี่ยมันจะอายุสั้นกว่าชาวบ้านเขาอะ
จะแย่ซะก่อนเออเออเพราะความออกไปปัดและอาจารย์ทำยังไงคือไอ้นิสัยประจำเวลาออกกำลังกายแล้วไม่ได้ออกเนี่ยมันหนักนะอาจารย์ผมเข้าใจอาจารย์ทำไงอะฮะ
นะครับ ช่วงนี้ยังแก้ไขไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็จะพยายาม
เออ
นัดแนะไปยังจุดต่างๆนะฮะที่เราคิดว่าน่าจะผ่อนคลายมากกว่านะครับ
ฮะฮะ
ยกตัวอย่างเย็นนี้ก็จะไปแถวชายทะเลนะครับนัดเพื่อนๆไว้
อ่า แล้วก็ไปปั่นเออ
นะครับว่า ไปปั่นแถวชายทะเลอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งก็มันก็ได้แค่บางวันอ่ะมันไม่สามารถทำทุกวันได้แต่ก็เป็นการที่จะผ่อนคลายได้บ้างนะครับที่จะสามารถที่จะ
ครับ ใช่ ครับครับ ฮะ
<laughs> ออกไป
เขายังชั่วขึ้นเข้าใจอะ
ปั่น ตามที่ต่างๆได้บ้างครับผม
ครับอาจารย์ผมขอถามก่อนเพราะเราเคยรณรงค์อยากชวนกันขี่จักรยานในกรุงเทพอาจารย์กรุงเทพเป็นเมืองที่จักรยานอันตรายที่สุดในโลกเพราะว่าการจราจรด้วยนี่เพิ่งมีรถเฉี่ยวกันแล้วก็ คนขับรถเนี่ยลงไปขับลงไปต่อยเอ
ชกต่อยกัน
อต่อยแกร็บ
ผมก็เห็น
แล้วขับรถไล่ชนเขาจนเขาตายเลยอาจารย์นี่คือความหัวร้อนขณะเดียวกันอาจจะเกี่ยวกับจักรยานตายไปได้เราทราบว่านักขี่จักรยานนักวิ่งหลายคนมาจบชีวิตในกรุงเทพเพราะจราจรอาจารย์มีประเด็นไหนเรื่องนี้อาจารย์มองไง
นะ ครับ คือเป็นเรื่องของวินัยนะครับทั้งคนขี่แล้วก็ทั้งคนอื่นที่เขาอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ยังมายุ่งกับเรานะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการขี่จักรยานเนี่ยเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยสูงสุด
อืม อืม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 
นะครับ แล้วก็ให้สิทธิเสรีภาพแก่คนเดินเท้ามากที่สุดด้วย
ครับครับ
นะครับคือเราสามารถที่จะขึ้นไปขี่บนฟุตบาทได้นะครับคือเราไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะเป็นจักรยาน
อืม อ่าอ่า
เราก็เห็นรถของเซเว่นก็ขี่บนทางเท้ากันเห็นไหม
อ่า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 
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะต้องเกรงใจให้สิทธิ์แก่คนเดินเท้ามากที่สุด
ครับ โอ้โหดิ้นรนมากเลยอาจารย์อืมอืมอืม
อย่างที่สอง ก็คือว่า
อืม
เวลาที่เราจะไปถึงทางแยกทางร่วมต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ทำเหมือนคนเดินเท้าอ่ะ
ฮะ
รอไฟเขียวไฟแดงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถึงจะข้ามถนนแล้วก็จูงข้าม
ระวังไม่ต้องรีบอืมอืม ฮะ ครับ อ่า
ในขณะเดียวกันก็ต้องพึงสังวรครับว่าแม้ ทางม้าลายไฟเขียวแล้วก็ตามเนี่ย
อืม
ดูให้แน่ครับว่า
ไม่มีคน
เขียวแล้วไม่มีรถฝ่าไฟแดงมา
อ่าอ่า อ่าไม่มีรถไม่มีคน
ซึ่งอันเนี้ยทุกแยกเป็นตลอดเลยครับผมจะรออีกประมาณสัก
โอ้ นิดนึง
2-3 วินาทีให้นิ่งจริงๆครับ
อ่าเอาชัวร์ๆโอ้อาจารย์ต้องมีสติ
จึงจะจูงเพราะว่า พอไฟ เขียว ทางม้าลาย
ครับ
ไฟแดงรถเนี่ยมีแล้วครับมาแล้วครับ 3-4 คันปืดมาเลยทันที
โอ้ อาจารย์อาจารย์โอ้ขี่จักรยานนี่นอกจากออกกำลังกายแล้วเอาวันที่อากาศดีนะครับนี่ฝึกสติไปด้วยนะอาจารย์ต้องคลองสติชนิดเป๊ะมากแล้วคงต้องวางแผนเส้นทางล่วงหน้าด้วยโอ้โหต้องมีธรรมะหลายข้อมากเลยในการขี่จักรยานในกรุงเทพ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วทางจักรยานมันหายไปไหมฮะคือผมสังเกตเหมือนมันหายไปอ่ะจะมันน้อยลงไหม
ต้องบอกว่าทำเป็นแฟชั่น
นั่นสิ
ทำตามคำสั่ง แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจที่จะทำให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
อืม จริงจังอืม
ยกตัวอย่างเช่นกทมเนี่ย
ครับครับ
ก็ไปสั่งเขตแต่ละเขตนะครับว่าเฮ้ยทุกเขตเนี่ยคุณต้องมีทางจักรยาน10 กิโลเมตรอย่างน้อย10กิโลเมตร
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเขตที่เป็นเขตรอบนอกเขาทำได้เขามีพื้นที่
อืม
นะครับเขาก็ทำออกมาก็จะเห็นว่ามีเส้นทางริมคลองบ้าง
ครับ ฮะฮะ
เส้นทางที่สามารถที่จะปั่นจักรยานอย่างปลอดภัยจำนวนมากทีเดียว
ครับ ครับ
แต่เขตรอบในเนี่ยนะ พื้นที่เขาจำกัดจริงอ่ะแต่เขาก็ทำประเภทว่าให้มันพอเป็นพิธี
ฮะ ครับ
บางทีเนี่ยผมไปดูเนี่ยรายงานที่ส่งทางกทมตาม KPI เนี่ยโอ้ยเต็มได้10กิโลเมตรเต็มแล้วก็ไปดูว่าเส้นทางที่เขาบอกว่าตรงไหนทางจักรยานบ้างความจริงไม่ใช่หรอกครับ
ครับ อืมอืมอืม ฮะ ครับ
มันเป็นทางเข้าวัดก็มี
เออ
<laughs> อะไรประมาณแบบนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยทางจักรยาน
<laughs> แล้ว
นะครับ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับหน่วยราชการเองเนี่ยไม่ได้ส่งเส้ริมไม่ได้เอาจริงเอาจัง
เข้าใจ โอ้ย โอ ครับครับ
ทำตามคำสั่งแค่นั้นเอง
โอ้เนาะอันเนี้ยอืม
แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงเนี่ย
ฮะฮะ
ก็ไม่ได้เอาจริงเอาจัง
เข้าใจ
หรือทำตัวเป็นแบบอย่าง
เข้าใจเออมันเหมือนนโยบายรัฐ
นะครับ ผมเห็นคุณชัชชาติก็เป็นคนซึ่งออกกำลังกายทำไมท่านไม่ปั่นจักรยานไปทำงานทุกวันบ้างล่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้แกวิ่งมั่งเดินมั่งนะวิ่งนะเป็นส่วนใหญ่
ปั่นจักรยานหน่อยไหมนะฮะแล้วก็จะได้รู้ว่าตรงไหนที่มันมีปัญหา
เอาซะหน่อยไหม มีปัญหา
นะครับ
อืมเอาเข้าใจ
ตรงไหนที่ทางเท้าที่ไม่เรียบร้อยตรงไหนที่มันไม่มีทางที่จะ
เข้าใจ อืมอืม
เป็นแรมที่จะขึ้นลงระหว่างฟุตบาทต่างๆเนี่ย
ฮะ โอ้มันเป็น universal design ด้วยสำหรับคนพิการไปด้วยนะอาจารย์มันได้หลายผลหลายอย่างเลยทีเดียวโอ้
นะ ใช่ ใช่ครับ ครับ
อาจารย์ครับแหมอันนี้ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยแล้วก็ถามอาจารย์ทั้งเรื่องฝุ่นและเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วแรงมากอาจารย์ไปที่เรื่องการเมืองคือการเมืองเนี่ยมี2ประเด็นใหญ่ตอนนี้แน่นอนว่าอาจจะมีม็อบไปเรียกร้องที่ทำเนียบอะไรแล้วก็ตามนายกก็อาจจะไปดาวอสอยู่อ้าวเดี๋ยวค่อยว่านี่กลับมาที่ตัวเนื้อเรื่องก่อน อาจารย์เอาสนามกอล์ฟอัลไพน์มันไม่ใช่ประเด็นง่ายเพราะว่ามันเก่าก่อนยาวนานและประเด็นแบบนี้ซ้อนทับหลายตลบแต่คราวนี้มีทั้งการเมืองมีทั้งประชาชนอาจารย์มองสนามกอล์ฟอัลไพน์แล้วหาทางออกยังไงได้ทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์อาจารย์กกตทำยังไงได้บ้าง
เริ่มต้นว่าไปตามกฎหมายก่อน
เออ
นะครับก็คือกฎหมายไว้อย่างไร ถ้าที่ตรงนั้นเป็นที่ธรณีสงฆ์จริง
เป็นแล้ว
ไม่สามารถขายโอนได้นะครับ
อืมอืม
ก็ต้องคืนไปนะครับก็ต้องออกกฎหมายในการที่จะทำให้ที่ดังกล่าวเนี่ยกลับไปอยู่ในมือของเจ้าของที่ถูกต้อง
ฮะฮะ ครับ
หนึ่งคือว่าตามกฎหมาย
ครับ
สองถ้ามีความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับจากการปฏิบัติหน้าที่ของราชการ
อืม
นะผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงคุณทักษิณคนเดียวนะ
ครับใช่ใช่ประชาชน
เพราะว่าอาจจะมีคนที่ไปซื้อบ้านอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ
อืมใช่ครับ ครับครับครับ
คืออย่าไปมองประเด็นเรื่องสนามกอล์ฟอย่างเดียว
ใช่
เนี่ยก็จะมีชาวบ้านมีคนประชาชนทั่วไปนี่นะ
ครับ โอ้โหอยู่แถวนั้นใช่
ที่ไปซื้อทั้งที่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นปัญหา
ใช่ครับ
อันนั้นก็ต้องหาทางในการที่จะเยียวยาให้แก่เขา
ครับ
นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าไปตรวจพบว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบ
ครับ
นะเช่นนักการเมืองใช้อำนาจหน้าที่ในการที่ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปเอื้ออำนวยนะทำให้เกิดสภาพปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องเอาผิดเป็นทอดๆไป เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยผมคิดว่าเป็น3เรื่อง
ห้า ฮะ
หนึ่งก็คือทำให้ถูกกฎหมาย
ครับ
นะคืนพื้นที่ดังกล่าวให้แก่วัดหรือมูลนิธิของวัดไป
ครับ ครับ
สองก็คือเยียวยา
ฮะ
เท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
ครับ
นะประชาชนอาจจะมีชื่อคุณทักษิณด้วยหรือไม่ไม่ได้สนใจนะ
อ่าปิดไว้อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการที่เราต้องเยียวยาถ้าหากว่าประชาชนเขาไม่ผิด
ครับ ครับ
อย่างที่สามสืบหาคนผิดครับ
อ่า
เรื่องนี้ใครผิด
ครับ
นักการเมืองคนไหนที่มีปัญหา
ครับ
นะครับนักการเมืองสังกัดพรรคไหนหรือพรรคมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ครับ
อะไรทำนองแบบเนี้ยก็ต้องมีส่วนในการที่จะไปสอบสวนข้อเท็จจริง
อืม ห้า ครับ
แล้วก็ในส่วนข้าราชการนั้นถ้าไปเอื้อประโยชน์ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ต้องดำเนินการ
อื มครับอันเนี้ยมันถึงจะค่อยโปร่งหน่อยหมายความว่าคือทำให้ถูกกฎหมายก่อนคือถ้ามันผิดมามันจะด้วยอะไรก็ตามมันจะมีการความผิดเกิดขึ้นแล้วการเยียวยาเนี่ยมันทำให้ประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ไปซื้อต่อกันมาหมายความว่าซื้อจากโครงการหรือซื้อจากอะไรก็ตามเขาไม่ได้รู้ด้วยว่าคือเขาต้องไว้ใจรัฐอาจารย์ว่าในเมื่อมันออกโฉนดได้แล้วเขาถือโฉนดอยู่กับมือแล้วเอาไปผิดมาตั้งแต่ต้นน้ำเมื่อไหร่ไม่ทราบผมว่าเขาไม่ได้มีความผิดเกี่ยวข้องด้วยเลย อันนี้ควรจะเยียวยาหรือจะดูแลเขายังไงก็ว่ากันต่อแล้วหลังจากนั้นคือสืบหาคนผิดทีนี้คนผิดเนี่ยถ้าคนซื้อต่อกันมามันต้องมาผิดตั้งแต่ชั้นแรกที่ธรณีสงฆ์มันกลายเป็นที่ที่กลายเป็นของเอกชนได้ยังไงสุดท้ายมันกลับไปที่การเมืองอ่ะอย่างคุณทักษิณก็อ้างข้อนี้อันนี้ยกตัวเป็นตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าจี้ไปที่ประเด็นเขาเขาบอกเขาซื้อมามือสามประชาชนหลายๆคนก็อาจจะซื้อมามือสี่มือห้าด้วยซ้ำซึ่งอันเนี้ยเอาคุณทักษิณผิดไม่ผิดเดี๋ยวไปดูก่อนว่ารู้หรือไม่รู้อะไรก็ตามมันเขามีโจทย์อยู่แล้วอยากจะเอาความผิดคุณทักษิณแต่ในแง่ว่าแล้วมันผิดต้นน้ำมายังไงเนี่ยไม่มีคนพูดถึงเลยครับอาจารย์ครับ
ครับก็นั่นไงอย่างที่ว่าไว้ แล้วก็อย่างอีกเรื่องก็คือว่าอย่าคิดว่าซื้อมือสองมือสามจะไม่ผิด
อืม อืม ยังไงฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงอะว่า
ฮ่า
ในขณะที่ซื้อนั้นเนี่ย
รู้ไม่รู้เออครับ
เรารู้หรือไม่ ว่าคดีดังกล่าวเนี่ยยังมีการที่จะร้องเรียนยังมีการที่จะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เรียกว่า มีเป็นคดีความที่ยังเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
อืมฮึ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 ม
แล้วท่านเองท่านได้มีส่วนในการใช้อำนาจหน้าที่ ในขณะนั้นเนี่ยในการไปเอื้อประโยชน์
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
เอ๊ะเราเห็นใครสักคนหนึ่งติดคุกไม่ใช่เหรอ
เห็นอาจารย์ติดไปแล้วติดไปแล้วไง
ปลัดกระทรวงอะไรสักกระทรวงหนึ่งติดคุกไม่ใช่เหรอ
ใช่คุณ
นะฮะ
เนี่ยวิชัยดิษฐเลยฮะไม่ใช่น้อยเลย
<laughs> แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไหนสักพรรคหนึ่งไม่ใช่หรือ
โอ้โห ผมขาวตอนหลังก็มาเห็นหุ่นท่านหน่อยเห็นเชฟท่านหน่อยว่าโอ้ท่านหุ่นหน้าตาอย่างนี้ก็หมายถึงว่าจะได้ไม่มีเรื่องอะไรต่ออะไรส่งต่อกันแต่ประเด็นคือ
นะครับ ครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปเรื่องของการดูข้อเท็จจริงนะครับว่า
อืม ครับ
เอาละถ้าเป็นประชาชนซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวจริงๆใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
ครับ ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเป็นมือใหญ่ นะเรียกว่าเป็นการซื้อก้อนใหญ่
ฮะ
นะครับหรือใช้เงินจำนวนมากแล้วก็ยังมีตำแหน่งหน้าที่อยู่
อืม อืมอืม ครับครับ
ในขณะนั้นท่านรู้หรือไม่
อ่า
หรือมันเป็นคดีความเกิดขึ้นมีการร้องเรียน
ครับ
มีการขอให้มีการแก้ไขเกิดขึ้นแต่ท่านก็ยังดำเนินการซื้อนะเพื่อให้มาอยู่ในมือของท่านหรือเปล่า
อืมอืมอืม อันนี้ก็
เพราะนั้นถึงแม้จะเป็นมือสองมือสามกันแล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมก็คิดว่า
จะผิดละ ต้องไปดูไส้ใน
มันก็ผิดนะ
อืมใช่ใช่ต้องไปดูไส้ในเพราะว่าถ้ารู้ว่าผิดแล้วยังเอามาครอบครองมันเหมือนอันนี้พูดแบบเปรียบเทียบไม่ทราบว่าบริบทจะตรงไหมเหมือนรับซื้อของโจรไหม
เหมือนรับของโจรเอาง่ายๆ
เออกำลังพูดเหมือนกันเลยอาจารย์
นะ เหมือนรับของโจร
โอ้ยโอ้เข้าใจ
นะคือถ้าว่าเราไปซื้อของจากคนคนหนึ่งมา
เออเออ
แล้วเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขามาจากอย่างไรนึกว่าเขาประกอบอาชีพ สัมมาอาชีพตามปกติใช่ไหม
สุจริต เออเออเอออันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
เราก็ไม่ผิดอะไร
แต่ถ้าเราซื้อแล้วมันถูกเป็นพิเศษ
แต่เห็นอยู่นะทองนี่ไปจี้ไปปล้นเข้ามา
ด้วย
นะคุณเป็นใครคุณไม่มีฐานะอะไรคุณไม่มีทองเก็บหรอกแต่คุณก็เอาสร้อยทองมานะ
มาขายเออ
มาขาย
หรือแม้แต่ซื้อแล้วมันถูกเอออย่างเงี้ยอาจารย์ว่ามันถูกผิดปกติอย่างนี้เฮ้ยที่มามันโปร่งไหมเราต้องเออถูกไหมอาจารย์เราก็จะ
นะครับแล้วมาขายถูกๆด้วย รับของโจรผิดแน่นอนครับตอนนี้
ใช่ ใช่อาจารย์ต่อครับขออนุญาตต่อในออนไลน์ต่อเลยในประเด็นคาสิโนอาจารย์คือเรื่องนี้นี่ก็เก่ารากยาวนานมาเหมือนกันอาจารย์สมชัยมองคาสิโนยังไงฮะ
คือ จะบอกว่าคุณทักษิณริเริ่มเนี่ย มันก็อาจจะมีส่วนบ้างนะครับ
อือหือ
คือหมายความว่าท่านพูดแล้วก็รัฐบาลนี้ก็สนอง
อืม
นะครับความจริงสนองตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาแล้วล่ะ
ฮะ
นะครับเพราะว่าการเตรียมกฎหมายของกระทรวงการคลังเนี่ยเกิดมาตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมาเสนอกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในช่วงนี้ขึ้นมานะครับ
ครับครับ ครับอืม
ตอนนี้เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยผมใช้คำว่าน่าจะเป็นเรื่องซึ่งต้องคิดให้รอบคอบสักนิดหนึ่ง คืออย่าเอาคำภาษาอังกฤษนะที่อยู่ในนโยบายรัฐบาลมาบิด แล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยเฮ้ยใช่เลยนโยบายรัฐบาลนะครับคือเขาใช้ว่า
อืมอืม
man made destination
อ่าอ่า
คือแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
ตอนนี้คำว่าแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็คือไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่น้ำตก
อืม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 ฮะฮะ
นะไม่ใช่ ภูเขาไม่ใช่เกาะทะเลต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมาท่องเที่ยวกัน
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติเราไปที่ประเทศประเทศหนึ่ง
สิงคโปร์ อ่าอ่า
เราก็จะเห็นว่ามีโบสถ์มีวัดวาอารามต่างๆนะครับ
ฮ่าฮ่า ครับครับ ครับ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเข้าไปถึงเราก็อยากจะไปชื่นชมดูปราสาทราชวังต่างๆ
อืมอืมอืม ฮ่าฮ่า
อันนี้คือ man made destination มนุษย์เป็นคนสร้าง
destination ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็เอาละนี่คือนโยบายของรัฐบาลที่แถลงไว้ว่าจะสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นมา
ฮะ ครับ
แต่ผมอยากจะบอกนี้ครับว่ามนุษย์สร้างสิ่งที่ดีได้และก็สร้างสิ่งที่เลวได้ด้วย
อืมอืมอืม
เราก็ควรที่จะต้องสนับสนุนให้มนุษย์สร้างในสิ่งที่ดีและให้คนมาท่องเที่ยว
สิ่งดี <laughs> เออ
ถ้าคุณเอาสิ่งที่มนุษย์สร้างในสิ่งที่เลวถ้าบอกคนจะจูงใจให้คนมาท่องเที่ยวเนี่ย
ฮะ อืมอืม
ผมว่ามันคงไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่แหละครับ
อืมฮึอืมฮึอืมอืม
ผมพูดภาษาชาวบ้านนะ
ฮะ
บ่อน
อ่า
ซ่อง
ฮะ
โรงฝิ่น
ฮะ
เอาง่ายๆนี่ภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
ถามว่าเป็น destination ของคนที่อยากไปไหมมันมีคนจำนวนหนึ่งอยากไปจริง
เออ จริงอาจารย์อืม
นะอยากไปเที่ยวบ่อน
ซ่อง
อยากไปเล่นการพนัน
และฟิน
อยากไปเที่ยวซ่องอยากไปสูบฝิ่นอยากไปสูบกัญชา
อืม เข้าใจหมด ฮ่าฮ่า
นะครับโดยเสรีอะไรก็แล้วแต่
ฮ่า ครับครับ
สมมุตินะครับว่าเอาละเราบอกว่าในเมื่อมีมนุษย์ส่วนหนึ่งอยากจะมีสิ่งนี้อยากจะเข้าสิ่งนี้ เราก็เปิดมันเสรีเลย
ครับ
นะครับเพื่อจะให้คนไปแล้วก็จะมีรายได้เข้าประเทศ
อืม
คำถามคือรายได้ที่เข้านะ มันคุ้มกับสิ่งที่เสียไป ของคุณภาพชีวิตของคนในสังคมหรือไม่
อืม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 
เป็นคำถามใหญ่ๆ
ห้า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 เข้าใจ
นะฮะ คุณบ้านคุณอ่ะเอาง่ายๆบ้านคุณเนี่ย
อืม
แล้วคุณก็บอกว่าคุณอยากได้รายได้คุณก็เปิดบ้านคุณเป็นซ่องเอาไหม
โอ้โหอาจารย์เฮ้ยคิดอยู่เหมือนกัน
<laughs> คุณเปิดบ้านคุณเป็นโรงฝิ่นเอาไหม
<laughs> มันไม่ใช่ <laughs> ใช่
ให้คนมาสูบกัญชาในบ้านคุณเอาไหม
ไม่ใช่จะทำได้นะอาจารย์มันก็ต้องมีแบบโอ้โหอะไรพลังอำนาจอะไรเยอะเยอะแยะจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายแต่บ้านเราเองอ่ะถ้าเราจะเลือกทำบ้านเราเป็นซ่องได้ยังไงถูกไหมอาจารย์นี่มันเป็น common sense เนาะแล้วทำไมเราถึงจะไปสร้างสิ่งเหล่านี้อยู่ในบ้านใหญ่ๆของเราหมายถึงว่าประเทศของเราเอาผมเข้าใจเซนส์นี้
คือคำถามว่าเราเปรียบเทียบกับบ้านเนี่ยเอาละถ้าเราเปิดบ้านเราเป็นที่เสพยาเสพติดแน่นอนมีคนเข้าบ้านเราเข้าบ้านมาเสพเราได้ตังค์
อืม อืม ห้า ครับ
แต่ถามว่าลูกหลานเราที่อยู่ในบ้านล่ะ
โอ้มันจะรอดเหรออืมอืมอืมเอาอาจารย์เห็นภาพเห็นภาพเข้าใจอาจารย์ทีนี้มันคาบเกี่ยวไปอีกประเด็นหนึ่งเวลาที่คนโต้แย้งจะบอกว่าแต่วันนี้ทุกวันน่ะมันก็มีอยู่แล้วเรามีทั้งซ่องเอาเคฟินเราไม่มีแต่เราก็มียาเสพติดที่ขายกันอยู่พยายามจะปราบซ่องก็ปราบไม่ปราบไม่ทราบบ่อนออนไลน์พยายามจะปราบนะตอนนี้ไปถึงไอ้พวก
เขาจะเป็นอย่างไร นะครับ
call center ก็จีนพยายามจะปราบเราเองก็พยายามจะปราบก็มันปราบไม่ได้เอาขึ้นมาบนดินดีไหมอาจารย์
คือแทนที่จะส่งเสริมให้คนทำมาหากิน เรียกว่าใช้ชีวิตเพื่อที่จะให้รายได้ จากสิ่งที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเขา
อืม
นะครับ
อืม
ทำไมเราต้องไปส่งเสริมให้คนได้รายได้แบบง่ายๆ
อืม
นะโดยการพนัน
อืม
แล้วก็ คำถามก็คือว่าคนที่ได้จากการพนันเนี่ยกับคนที่เสียจากการพนันเนี่ย
อืม
มันสัดส่วนมันแตกต่างกันแค่ไหนล่ะ
อืมอืมอืม
เอาแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหวยเนี่ย
ฮะ
นะคนถูกหวยกี่คน คนถูกกินกี่คน
อ่าอ่า
นะในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราเห็นคน ถูกสักกี่รายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับอืม
การที่บอกว่ามันอยู่ใต้ดินแล้วจะเอาขึ้นมาบนดิน
อือฮึ
ก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมให้มันเป็นทางการมากขึ้น
อืม
แล้วก็เอาละรัฐได้รายได้แต่คนก็จะลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้น
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ขณะนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะ ทุกวันที่1วันที่15หรือ16ผมไม่รู้ว่าที่เขาออกลอตเตอรี่นะฮะ
ครับครับ
ของแต่ละเดือนเพิ่นไม่ได้ซื้อและไม่รู้ว่าเดือนว่าวันไหน
เข้าใจอาจารย์เข้าใจเออเออ
นะครับ ผมก็จะเห็นยามแม่บ้านทั้งวันไม่คุยอะไรเลยครับ
เข้าใจ เออเก่งกัน
คุยเรื่องนี้เรื่องเดียว
ใช่เข้าใจเข้าใจเออ
นะฮะ นั่งลุ้นอย่างเดียว
เออ
นะถึงเวลาป๊อปก็เปิดวิทยุฟังหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเดียวนะครับว่ามันออกเลขอะไรต่างๆอย่างไร
เออเป็นความบันเทิงของเขาแบบหนึ่งอาจารย์เราเข้าใจ
มันไม่เกิดสิ่งที่เป็น productivity อ่ะไม่เกิดสิ่งที่เป็นผลผลิตของประเทศอ่ะ
โอ้ ไม่สร้าง productivity อาจารย์เรื่องนี้ยังต้องถกเถียงกันต่อไปและแน่นอนมันเป็นหัวเชื้อที่เราจะต้องถกกันแล้วล่ะเพราะว่ามันกำลังจะมาเพราะว่านโยบายของรัฐบาลซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ประกาศก่อนแต่ว่าเขาก็จะทำได้เพราะว่าถือว่า
นะครับ ตะแบงตะแบง
อาจจะไม่ได้ประกาศก่อนแต่ว่าจะทำทีนี้มันจะยังไงต่อ
ตะแบงครับคำว่าตะแบงคือหมายความว่าไปหยิบเอาสิ่งซึ่งอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลมีอยู่ครับที่ผมเรียกว่าส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแมนเมด
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าบ่อนก็ได้ดิอาจารย์มันเป็น
Destination
destination มันแปลว่าอย่างอื่นก็ได้เข้าใจตรงกันแต่ว่ามันก็แปลได้
คุณสร้างอนุสาวรีย์ก็ได้คุณสร้างวัดก็ได้คุณสร้างพิพิธภัณฑ์ก็ได้
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ เข้าใจแล้ว
คุณสร้างสิ่งต่างๆที่คนสร้างขึ้นมาแล้วทำให้คนอยากมาดูก็ได้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำไมเราอยากไปฝรั่งเศสอ่ะเราอยากไปลูฟพิพิธภัณฑ์ดูนะ
เออเออ เออ เข้าใจอาจารย์
ดูสิ่งของที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ก็เป็น man made destination เดี๋ยวที่ว่า
นะอยากไปอังกฤษเราอยากจะไปดู British Museum
ครับ เข้าใจอาจารย์
ทำไมคุณไม่ทำพิพิธภัณฑ์ของไทยให้มันดีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
เออเข้าใจว่าอาจารย์ใช้คำสั้นมากเลยครับตะแบงเอาล่ะไปต่อในวันต่อไปขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับหมดเวลาในช่วงออนไลน์ครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand